ขอบคุณค่ะ
ส่งหัวใจให้ เขาส่งหัวใจ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ส่งคืนเลย ส่งคืนเลยค่ะ
คุณเอ๋บอกว่าวิวสวยมากเลยค่ะ คุณเอ๋ชอบครับ วิวสวย
แม่น
คนสวยไหมคะ ถามดิ
คนสวยไหมคะ อ๋อ มันก็ครึ่งๆ เนาะ งามพ่องบ่งามหลายเนาะ งามแบบผีบ้าผีบอ
ฝากเคาะ เคาะ เคาะ เคาะให้หน่อยครับ ฝากเคาะ เคาะ เคาะให้หน่อย เก้าคนครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากเคาะหน่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย ขอบคุณเจ้า
โอ้โห งามมากเลย นั่นคือพี่แอนสวยมากเลย
เอา พี่เป็นผีกระสือไง พี่เป็นผีดิบ แฮ่ อะหยังคะ ผีดูดเลือด เอาผีกะ แม่ผีกะ ผีแต่งามเมื่อคืนค่ะ
กระสือนั่น
กระสือนี่บ่ใจ้เนาะ กระสือบ่ใจ้
กระสือนั่นถอดหัว
บอกว่าสวยจังครับ